ในวันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะครับ ช่วงเวลาที่ฝนตกเนี่ยนะครับ สังเกตว่าต้นไม้ของเราเนี่ยจะสดชื่นมากกว่าปกตินะครับผม ซึ่งเหตุผลก็คือมีการเติมออกซิเจนให้กับต้นไม้ของเรานะครับ ทั้งตัวต้นไม้เองแล้วก็ดินที่เราปลูกนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ที่มันจะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับดินและต้นไม้ของเรานะครับ ให้สดชื่นเหมือนกับหลังฝนตกครับผม สวัสดีครับอยู่กับน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหลังฝนตกนะครับผม เพื่อนๆคงสังเกตนะครับว่าหลังฝนตกเนี่ยนะครับมาดูนี่ฮะต้นไม้ของเราก็จะมีความ สดชื่นนะครับผม นี่เห็นไหมฮะก็คือจะสดชื่นสดใสมากกว่าปกตินะครับผมทีนี้ ทำไมเหตุผลนะครับว่า หลังฝนตกนั้นนะครับ ต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับ จะสดชื่นมากกว่าปกตินะครับผม ทั้งที่ว่ามันก็เหมือนเป็นการรดน้ำอะครับแต่ว่าเวลาที่ฝนตกโดยธรรมชาติเนี่ยต้นไม้ก็จะสดชื่น เนื่องจากว่าเวลาที่ฝนตกเนี่ยนะครับ นอกจากปริมาณน้ำที่มันมากขึ้นแล้วนะครับ สิ่งที่มีความพิเศษเพิ่มเติมก็คือว่าเวลาฝนตกเนี่ยจะมีการนำพาออกซิเจนออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสูตรเคมีเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าจะมีการเกิดไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์แล้วก็ปลดปล่อยออกซิเจนมาให้กับต้นไม้เนี่ยครับไม่ว่าทั้งต้นไม้แล้วก็ดินนะครับ จะได้ปริมาณน้ำและออกซิเจนที่เพิ่มมากขึ้นกว่าปกตินะครับผมมันก็เลยจึงเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมฝนตกโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยต้นไม้เขาจะดูสดชื่นมากกว่าที่เรารดน้ำปกตินะครับ เนื่องจากว่ามีการมีออกซิเจนนะครับที่เกิดขึ้นโดยตามธรรมชาติเนี่ยมากขึ้นนะครับ นั่นเอง เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมดูนะครับว่าหลังฝนตกนะครับ ผมเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับกวักมรกตของผมก็มีแทงหน่อยอดอ่อนขึ้นมาใหม่นะครับ หลายจุดเลยครับผมหลายต้นหลายต้นเลย อย่างต้นนี้นะครับออกมา3กอเลยนะครับผมเนี่ยฮะก็คือเป็นหน่อใหม่ๆออกมานะครับ เมื่อเขาพร้อมเขาก็จะโตออกมาให้เราเห็น กวัก โบราณแบบใบด่างนะครับ อันนี้ก็มียอดใหม่หน่อใหม่ออกมาให้ชัดนะเห็นชัดนะครับผมนี่ขึ้นมา1อัน อันนี้กอน้อยๆเนี่ยนะครับผมก็มีนะครับผมขึ้นมาหน่อใหม่มา1หน่อ เอาละครับ วันนี้เราก็ทราบแล้วนะครับว่าเหตุผลที่หลังฝนตกต้นไม้สดชื่นมากกว่าปกติก็คือมีปริมาณออกซิเจนนะครับ ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับในน้ำฝนนะครับผมตกลงมานะครับ อีกทั้งมีความชื้นสัมผัสที่สูงขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ต้นไม้มีความสดชื่น แจ่มใสมากขึ้นนะครับเอาละครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ส่งเพื่อนให้ดูนะครับ เพื่อ ให้เพื่อนดูนะครับผมแล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ